ฟ้าเปลี่ยนไป เมื่อกี้ยังไม่สดใสเท่านี้ เดี๋ยวนี้แจ้งจ้าเลยจ้า 6 โมง ใกล้ 7 โมงแล้ว ยังสวยจังเลย ถุงทอง ถุงทองเอ้ย แม่ไม่มีคลิปลงเลย ถุงทองเอ้ย เดี๋ยวแม่ไปอาบน้ำไม่ทันงานแล้วลูก ถุงทอง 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 ถุงทองเล่นกับงูลูก ถุงทองเล่นกับงู แมวจรมานอนแมวบ้าน มามา มา มาจ้า มามา มา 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 รักแม่ไหม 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 รักแม่ไหมลูก รักแม่ไหมลูก ตุ้งตอง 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 我爸我对着，我爸我对着，我就一只小小小喵，怎么飞又飞不起来？เพราะว่าหนูเป็นแมว หนูไม่ใช่เป็นนก หนูไม่เคยอาบน้ำเลยเนี่ย เอ้ย อาบน้ำไหมลูก ทอง ถุงทอง เจ้าคิดอะไรอยู่ ถุงทอง คิดอะไรอยู่ เอ้ย คิดอะไรอยู่ลูกเอ้ย คิด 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 อาเหมียวคิดอะไรอยู่ ฮะ อาเหมียวคิดอะไรอยู่ อาเหมียวคิดอะไรอยู่ คิดอะไรอยู่ คิดอะไรอยู่ สวัสดีจ้า มาเก็บยานางต่อพี่น้อง กล้องก็บ่เป็นใจ บ่มีมือกล้องดอกพี่น้อง อยู่คนเดียวก็ดีอย่างนึงนะพี่น้อง มาเด้อ เก็บยานางนำกันเด้อจ้า เก็บพอได้ไปเป็นยาพี่น้องจ้า ลำไยแล้วก็จะใหญ่ให้ข่อยบ่พี่น้อง มาเด้อจ้า มาเด้อจ้า รูดรถไปยังล่ะพี่น้อง รูดรถไปยังล่ะพี่น้อง รูดรถไปยังล่ะจ้า เห็นไหม เอาอันนี้ออกก็รูดรถไปยังพี่น้อง บ้านเฮาเขาก็เล่นบักรูดซะเนาะ โอ้ย ขอโทษด้วยค่ะ บ่สะดวกในการพิมพ์นะพี่น้อง มารูด รูด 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 รูดยานางพี่น้อง รูดยานางจ้า มาเด้อค่ะ มารูดยานางนำกันเด้อค่ะ มันแดดแท้ ผู้สั่งก็สั่ง คักสั่งได้แต่มันแดด ถ้าฝนบ่ตกก็แดดออกพี่น้องจ้า บ่นไปบ่นมา มาเด้อ มารูดยานางใส่กันเด้อ อย่าขาด แต่มันมีมือเดียวนึงนี่ มือนึงจับกล้อง มือนึงจับ จะขายใส่หน้าเจ้าของนี่ล่ะ มันจะขายออกหมู่บ่พี่น้อง <laughs> เอาอีกจักหน่อยก็พอแล้วพี่น้อง ไว้ถ้าเอาแนวแล้วเนี่ยนะ เออ เด็ดแล้วหลายแล้วเราจะบ่มี ขาดซะเนาะพี่น้องเนาะ เห็นไหม พอแล้วพี่น้อง แค่นี้ก่อนพี่น้องจ้า ไปไม่ไหว สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า กล้องก็ฮ้อนฮ้อนดอกพี่น้องเอ้ย ข่อยมาเลือกผักกูฉ่ายก่อนพี่น้อง เอา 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 กล้องก็บ่เป็นใจที่พี่น้อง เอาสิแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะบ่ทัน อ้าว เดี๋ยวก็ล้ม เดี๋ยวก็หลุดอยู่หั่นแหละ